ปัจจุบันในการทำการประมงรวมทั้งการเลี้ยงสัตว์น้ำนับเป็นปัจจัยหนึ่งในการทำธุรกิจเพื่อการส่งออกในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำส่วนใหญ่ไม่มีเวลาให้อาหารหรือให้อาหารไม่ตรงเวลา เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำมักประสบกับปัญหาการตายของสัตว์น้ำเป็นครั้งคราว ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมที่เกิดจากการจัดการด้านการเลี้ยงที่ไม่ระมัดระวังของเกษตรกร ด้วยเหตุผลข้างต้น คณะผู้จัดทำมีแนวคิดที่ประดิษฐ์และออกแบบเครื่องให้อาหารสัตว์น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชัง โดยใช้เครื่องให้อาหารสัตว์น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อประดิษฐ์เครื่องให้อาหารสัตว์น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ 2. เพื่ออำนวยความสะดวกในการให้อาหารสัตว์น้ำ 3. เพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างเครื่องให้อาหารสัตว์น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ 1. มอเตอร์ 2. แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 3. ฐานเหล็ก 4. ปั๊มออกซิเจน 5. โบลเวอร์ 12 โวลต์ 6. ถังใส่อาหารสัตว์ 7. ท่อ PVC ส่วนอุปกรณ์ในแผงวงจรในการทำงานของเครื่อง 1. บอร์ด PLC 2. แผงโซลาร์เซลล์ 3. สน็อก 4. จอแสดงผล LCD 5. รีเลย์ 6. โซลาร์ชาร์จเจอร์ และคณะผู้จัดทำได้รวบรวมวัสดุเหล่านี้มาสร้างเป็นเครื่องให้อาหารสัตว์น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ทดสอบโดยการติดตั้งแอปพลิเคชัน eWeLink ลงในสมาร์ทโฟนเพื่อสั่งการทำงานเปิดปิดเครื่อง นับว่าเครื่องให้อาหารสัตว์น้ำพลังงานแสงอาทิตย์นี้ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้อย่างมาก เพราะได้ติดตั้งวงจรกับแผงโซลาร์เซลล์ และยังสามารถช่วยลดเวลาแบ่งเบาภาระเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำได้อีกด้วย